กับบริษัทจดทะเบียนอยู่ดีนะคะ อัปเดตมุมมองในเดือนนี้นิดนึงนะคะพี่หวานคะ จะมีกรอบของเซ็ตที่มี downside ลึกไหมคะ
เอ่อ มี downside เหรอฮะก็คือจากตรงนี้เป็นจากวันนี้เนี่ย ในวันนี้เองเนี่ยถ้ารูปแบบของเขาเองไม่สามารถเนี่ยกลับขึ้นไปปิดสูงกว่าหนึ่งสองหกแปด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ได้เนี่ย เอ่อคาดว่าน่าจะปรับตัวลงมาได้พอสมควรเนาะ ได้พอสมควรแหละนั่นก็คือเอ่อการที่
ค่ะ
SET Index หลุดในเชิงเทคนิคก่อนแล้วกันนะอันนี้เป็นเชิงเทคนิคก่อนในเชิงเทคนิคเองเนี่ยถ้าปรับตัวลดลงมาจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
support ต่อไปอยู่ที่หนึ่งสองห้าห้า นะครับในระยะสั้นๆแต่ถ้าเป็นภาพใหญ่เลยเนี่ย แล้วสถานการณ์ไม่สู้ดีนะการคาดการณ์ของ นักลงทุนทั่วไปต่อการปลดล็อกดาวน์ในประเทศเองเนี่ย เราจะทำให้ SET Index นั้นปรับตัวลงได้มากพอสมควร step แรกดูที่หนึ่งสองห้าห้าก่อนแต่ถ้าเป็น worst case จริงๆก็โอ้ลงได้เยอะเหมือนกันนะ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เนี่ย
ค่ะ
นะครับก็คาดว่า worst case scenario ที่ที่ในเดือนนี้อาจจะต้องใช้คำว่าอาจจะนะก็อยู่ที่หนึ่งสองสองศูนย์นะครับก็คาดกันว่าเป็นตรงนั้นจะเป็น
ค่ะ
bottom ละนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเอ่อ shooting star นะครับก็เรียกว่า pattern shooting star ตัวนี้มันก็เริ่มทำงานแล้วล่ะถ้าขึ้นไปยืนหนึ่งสองหกแปด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ไม่ได้นะน่าน่าน่าจะชัดเจนละนะครับก็ลองดูกันละกันเนาะนะฮะในในเรื่องราว setting แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยเราเราจะต้องประเมินในเรื่องราวของการปลดล็อกดาวน์ด้วยนะ
ค่ะ
ตอนนี้ตลาดนี่ก็สะท้อนเหมือนกับว่าการปลดล็อกดาวน์นั้นไม่ค่อยจะได้ผลนะ
อืม นะคะ ก็ยังไม่มีปัจจัยบวกเข้ามาอย่างนั้นซะมากกว่า เพราะฉะนั้นมี downside ค่อนข้างจะ หลายจุดพอสมควร ทีนี้การย่อลงไปเราซื้อหุ้นได้ไหมคะ จะมีตัว top pick ที่แนะนำในช่วงรอบสัปดาห์ข้างหน้านี้ไหมคะ
Top pick ที่เราเลือกแนะนำนะครับอย่างวันนี้เนี่ยเราก็จะแนะนำเป็นตัวของ K-Bank K-Bank ที่เราเลือกเขาก็เพราะว่าเขา เอ่อไม่แน่ใจว่า K-Bank หลุดแล้วยังเอ่ย
อ่า ตอนนี้แปดสิบห้าบาทยี่สิบห้าตังค์ค่ะ
เอ่อโอเค K-Bank
หลุดหรือยังคะ
นะครับตอนนี้ลงมา test support พอดีแปดห้าสิบ
ค่ะ
support แรกแปดสิบห้าห้าสิบ support หลักเยอะเอ่อแต่จริงๆแล้วก็ไม่อยากให้เขาหลุดแปดห้าห้าสิบนะ
ก็ถ้าแสดง
support ต่อไปอยู่ที่แปดสิบสี่บาทแล้วก็เป็นจุด stop loss ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้า
ตอนนี้ก็หลุดลงมาหน่อยหนึ่ง
ถ้า K-Bank หลุด แปดสิบห้าบาทห้าสิบ ซึ่งตรงนี้หลุดอยู่เนี่ยนะ จะต้องมีจุด stop loss อยู่ที่ แปดสิบสี่ ก็คือหมายความว่าตัวนี้อาจจะไม่มีเสน่ห์ในการเข้าไปซื้อเล่นในช่วงระยะสั้นนี้นะคะ
ก็มีอยู่สอง step step แรกแปดห้าห้าสิบ step ที่สองก็อยู่ที่แปดสิบสี่บาทนะครับถามว่าราคาแถวตอนนี้เองเนี่ยปรับตัวลงมาหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์แล้วน่าสนใจไหมก็น่าสนใจอยู่ในระดับหนึ่งนะ
ค่ะ
นะเพราะว่าเขายังไม่ได้ทำ lower ลงมาอย่างมีนัยสำคัญมากนะอันนี้เป็นจุดหนึ่งแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ เรามองเขาในในแง่ของการเปรียบเทียบก็คือ laggard กว่าหนึ่งก็คือตลาดสองก็คือในกลุ่มของเขาเองด้วยเช่นเดียวกันในขณะที่ dividend yield ของเขาดูแล้วมันปรับตัวดีขึ้นครับดูสูงขึ้นมาเพราะงั้นเองเนี่ยก็ก็รอดูกันตรงนี้แต่อย่างอย่างเงี้ยหลุดลงมาแล้วก็ต้องมาตั้งรับกันอีกทีนึงก็คือแปดสิบสี่บาท นะครับก็รอดูแปดสิบสี่บาทพร้อมกับเป็นจุด
ค่ะ
stop loss ด้วย area แต่ตอนนี้ก็ ถามว่าในในในภาพของการที่ SET Index ปรับตัวลงมาสิบสี่จุดอย่างเงี้ยนะครับมันก็ตอบรับกับเรื่องราวของ Sell in May เรื่องราวของ ของ เอ่อการปลดล็อกดาวน์ในเชิงลบนะครับโควิดเอ่อโควิดเนี่ย เอ่อเรื่องราวของการปลดล็อกล็อกดาวน์โควิดตัวนี้ มันไปล่วงหน้าอยู่พอสมควรแล้วทั้งทั้งที่ยังไม่เกิดนะ
ค่ะ
มันยังไม่เกิดขนาดนั้น นะครับเราก็ต้องมารอดูกันว่าถ้า SET Index เนี่ยมันเกิด Sell in May ลงมาอย่างนี้แล้วเนี่ย ในขณะที่มันราคาปัจจุบันเนี่ยมันตอบรับอนาคตข้างหน้าในการคาดการณ์เชิงลบไปแล้วเราจะทดลองซื้อไหม นะครับตั้งตั้งเป็นคำถามให้เพราะงั้นท่านนักลงทุนเอาไปประกอบพิจารณาตัดสินใจ แต่ถ้าดูแล้วเนี่ยเข้าใจว่าทดลองซื้อแล้วก็ราคาตรงนี้มันเป็นราคา discount worst case ที่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเราก็น่าจะทดลองซื้อบ้างบางส่วนนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ top pick จะเป็นตัวของตัวของ KBank นะคะหนึ่งตัวนะคะ ขอมาช่วงตอบคำถาม ขออนุญาตตอบ ห้า ท่านแรกที่พิมพ์เข้ามาก่อนนะคะ ไปที่ตัวแรกค่ะ พี่หวานคะรบกวนพี่หวานนิดนึงนะคะ
ครับ
ตัวของ เค ซี อี นะคะ เค ซี อี ราคาหน้ากระดานอยู่ที่ สิบห้าบาทเก้าสิบ ตังค์ค่ะ โมเมนตัมยังไงดีคะ ก่อนหน้านี้เป็นแท่งเขียวใหญ่เลย แล้วก็ย่อลงมา ยังมีแรงไปต่อได้ไหมคะ
ย่อลงมาลึก คือ
ยัง
คือเขาขึ้นไปแรงแล้วก็ยกหลุด หลุดเขาเรียกว่าหลุด สิบหกจุดเก้า ลงมาอย่างมีนัยสำคัญแล้วก็ sell signal แบบไม่ทันตั้งตัวกันเลย นะครับแต่เขาก็เบรกแนวต้านทุกๆแนวต้านขึ้นไปเลยนะวันวันที่เขาขึ้นแท่งเขียวยาวตัวนั้นนะเขาทุกแนวต้านฝ่าหมดเลย โดยเฉพาะแนวต้านเป้าหมายของรูปแบบ W ที่ สิบหกจุดเก้า นั้นขึ้นไปเลย นะครับคราวนี้ยุบย่อลงมา จะมี support line อยู่เส้นหนึ่งก็คือเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันกับยี่สิบห้าวันเขา นะครับก็อยู่ที่ สิบห้าจุดหก กับ สิบห้า เอ่อ สิบห้าจุดหก สิบห้าจุดสี่ วันนี้ทำจุดต่ำสุดอยู่แค่ สิบห้าจุดแปด แล้วเทียบกับวันก่อนหน้าแล้วยังไม่ได้สร้างจุดต่ำใหม่อย่างมีนัยสำคัญก็ยังโอเคนะ ถามว่าราคาแถวๆนี้ใกล้เคียง support เราทดลองซื้อเพื่อดู support line ตรงนี้ได้ไหมได้ นะครับเพราะว่า support อยู่ สิบห้าจุดหก กับ สิบห้าจุดสี่ จุด stop loss อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ นะครับตรงนี้น่า น่าทดลองซื้อบ้างบางส่วนเพราะว่า ถ้าดูเรื่องราวของเขาแล้วเองเนี่ย ในแง่ของการ reverse กลับอาจจะเกิดขึ้นได้อีกเพราะว่าตรงนี้เป็นแท่งเทียนโดกิกันอยู่ นะครับแล้วถ้าสมมติวันนี้ มีแนวต้านก็คือ สิบหกจุดสาม ถ้าเบรกผ่าน สิบหกจุดสาม เป็น buy signal ตัวนี้รูปแบบกลับตัวชัดเจน
ค่ะ ไปที่ตัวของ Beauty นะคะ นักลงทุนบอกว่าติดอยู่นะคะ ติดอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะคะ ตอนนี้ Beauty อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ต้อง stop ออกไปไหมคะ หรือว่ามันอาจจะลงมาแล้วเด้งแล้ว ถึงเวลาเด้งหรือยังคะ
เค
ค่ะ
Beauty เป็นอย่างนี้ถ้าเราตีเส้น up trend line เส้นหนึ่งเนี่ยเขาระดับราคาเขาเองน่าจะปรับลดภาวะ overbought ลงมานะ ภาวะ overbought ลงมามาหาตรงจุด support ก็คือประมาณบาทเจ็ดสิบตังค์กับบาทเจ็ดสิบเอ็ดตังค์กับตอนนี้ area แถวนี้ ก็คิดว่าถ้าคือคือคือลักษณะการ sideway ก็เป็น sideway up แล้วขึ้นตามตัว up trend line ตรงนี้ แล้วก็โอกาสที่จะลงมา test ตรงนี้เนี่ยคือเขาปรับลดภาวะบอ overbought ละน่าจะมีโอกาสเอ่อเกิด technical rebound ได้ดี นะครับต้องใช้คำนี้ก่อน เพราะงั้นเนี่ยถ้านักลงทุนที่มีอยู่เนี่ยตราบใดที่เขายังไม่ได้หลุด หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ยังคง pattern เดิมอยู่
ค่ะ
นะครับนะให้ให้ยึด หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เป็นเกณฑ์ตัดสินใจแล้วกันนะครับ ส่วนแนวต้านก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งบาทแปดสิบสตางค์นะ
ค่ะ
หนึ่งบาทแปดสิบแล้วก็ถัดไปข้างบนก็จะเป็น
ได้ค่ะ
หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดหนึ่งครับตรงนี้
ค่ะ ไปที่ตัวของ ซี พี เอฟ กันต่อนิดนึงนะคะ ซี พี เอฟ ยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ มีมุมมองยังไงบ้างคะ ขึ้นมาเยอะเกินไปหรือยัง ถึงเวลาต้องลงหรือว่ามีโอกาสขึ้นต่อได้คะ
ซี พี เอฟ เนี่ยอ่าโอเค ซี พี เอฟ จะมี support จุดหนึ่งก็คือที่เป็น double top เขาก็คือ ยี่สิบเจ็ด บาทถ้วนๆอันนี้ก็ถือว่าเขาหลุดลงมานิดนึงละ นะ double top เขา ยี่สิบเจ็ด บาทถ้วนๆเนี่ยถ้าปิดต่ำกว่า คือคือถ้าปิดต่ำปิดยืนไม่ได้อะนะโอกาสที่จะปรับตัวลงมาได้อีกก็ยังมีอยู่นะก็เอ่ออาจจะลงมาได้ถึงประมาณ ยี่สิบหก บาทแค่นั้น นะครับ ยี่สิบหก บาทหรือ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ตรงนั้นแต่ตอนนั้นอีกทีหนึ่งเพราะงั้นเอ่อระยะสั้นๆจะเห็นได้ว่าการการ sideway down ลงมาของเขาเริ่มที่จะ เอ่อมีอัตราส่วนที่ลดน้อยถอยลงมา รอดูสักนิดหนึ่งถ้าระหว่างวันเขาปิดยืนสูงกว่า ยี่สิบเจ็ด บาทขึ้นไปไม่ได้จริงๆแล้วก็ ถ้านักลงทุนที่เอ่อไม่ชอบความเสี่ยงก็อาจจะลดความเสี่ยงตรงนี้ไปก็ได้ นะครับแต่ถ้าถือครองความเสี่ยงได้แล้วก็เอ่อรับ downside ลงได้อีกสักหน่อยหนึ่งคือประมาณสักเอ่อยี่ เอ่อยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ยี่สิบหก ตอนนั้นได้ก็ก็ถือครองต่อครับ
ค่ะเอ่อ
ส่วนส่วนแนวต้านน่าจะอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบแปดคือเขาจะแคบฮะแคบประมาณบาทหนึ่งอย่างเงี้ยข้างบนบาทหนึ่งข้างล่างบาทหนึ่งประมาณนี้นะ
ค่ะ อ่า มาต่อที่ตัวของ เอส ซี เอ็น นะคะ ราคาของ เอส ซี เอ็น หน้ากระดานอยู่ที่บาท หกสิบสาม สตางค์ค่ะ ก็ขึ้นมาตาม pattern ของเซตกันเลยนะคะ หุ้นแต่ละตัวแต่ละตัวในช่วงนี้
อือฮึ ก็ หุ้นอะไรนะ
เอส ซี เอ็น Scan Inter นะคะ ราคาหน้ากระดานบาท
อ๋อสแกนอินเตอร์นะ
หกสิบสามสตางค์ค่ะ
สแกนอินเตอร์นี่ขึ้นไปแล้วก็ปรับตัวลงมาในลักษณะที่ Evening Star ลงมาเนาะแล้วก็ทำจุดต่ำใหม่เกิดขึ้นระยะสั้นๆน่าจะลงมา
ค่ะ
test ประมาณหนึ่งบาทห้าสิบเก้าสตางค์หนึ่งบาทสิบตังค์นะ ก็คิดว่าตรงแถวๆนี้น่าจะ
ค่ะ
น่าจะชะลอตัวลงละนะครับอาจจะไม่ได้ อาจจะนิ่งๆ หรือว่าสร้างฐานราคาแถวๆนี้นะครับ ลองดูแถวๆนี้ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยมันลดน้อยถอยลงมาตามรูปแบบที่เป็น negative sign นะเพราะงั้นตรงนี้อาจจะมีลักษณะอาจจะเกิด technical rebound ได้ที่ support นะครับดู support เป็นเกณฑ์ครับ
ค่ะ อขอสองตัวสุดท้ายนะคะ ตัวแรก Italian Thai Development หรือว่า ไอ ที ดี นะคะ กลุ่มของกลุ่มของก่อสร้างนะคะ ซึ่งราคาของ ไอ ที ดี อยู่ที่บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ คือ pattern หุ้นช่วงนี้ขึ้นตามเซ็ตหมดเลยนะคะ แล้วก็ย่อตามเซ็ตด้วยนะคะ
ครับใช่ก็ ตัวของ ไอ ที ดี เองเนี่ยเรียงตัวลงมาสามแท่งเทียนแล้วก็ lower ลงมาหมดเลยนะ
ค่ะ
น่าจะลงมาหาเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันของเขานะครับ คือหนึ่งบาทยี่สิบหกสตางค์นะครับ น่าจะมีโอกาสลงมา test หนึ่งจุดสองหก นะ คราวนี้ประเด็นอยู่ที่ หนึ่งสองหก เนี่ยถ้าหลุดเป็น sell signal แต่ถ้าไม่หลุด sell signal ตรงนี้เองเนี่ยแล้ว sideway ออกด้านข้างหรือว่า reverse กลับไปเนี่ย pattern มันก็จะเป็นลักษณะของขาขึ้นต่อเนื่องขึ้นไปได้
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้เนี่ย ลงมา test support line ที่เป็นขาขึ้น ยกเว้น SET Index เนี่ย support line ขาขึ้นอยู่ที่ประมาณ สองหกแปด หนึ่งสองหกแปดเนี่ยเขาหลุดออกมาแล้ว จะต้องดูว่าวันนี้จะปิดยืนไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวของ ไอ ที ดี เองเนี่ยเน้นยืนเหนือหนึ่ง หนึ่งบาทยี่สิบหกสตางค์เป็นเกณฑ์เลยนะ ห้ามหลุดลงมา ถ้าไม่หลุดต่ำกว่าลงมาเนี่ยแนะนำถือของหุ้นต่อแล้วก็อาจจะเกิด reverse เกิดกลับขึ้นไปได้ครับ
ค่ะ นะคะ สุดท้ายนะคะ ตัวของ บี ที เอส ขออนุญาตทราบตัว Fair Value นะคะ แล้วก็หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ cover ทางบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล ไม่ได้ cover ตัว Fair Value นะคะ พี่หวานขอคำแนะนำนิดนึงนะคะว่าวิธีการเราไปดู Fair เนี่ยค่ะ เราจะไปดูจากที่ไหน จาก Consensus เนี่ยค่ะ จะไปหาข้อมูลอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ เอ่อเข้าไปที่ Set Settrade ก็ได้หรือ Set ก็ได้ หรือเข้าไปที่ ไอ เอ เอ Consensus ก็ได้เลยนะ
ไอเอเอ
ก็พิมพ์คำเหล่านี้เข้า
เหรอคะ ไอ เอ เอ Consensus
ไอ เอ เอ Consensus
ค่ะ
Consensus ได้เลย แล้วก็ search หาได้ในนั้นเลย ในนั้นก็จะมีเอ่อ search หาได้ หรือเข้าไปที่ง่ายที่สุดก็คือ เอ่อเข้าไป search ใน
Settrade
Settrade ก็ได้ หรือเข้าไปใน set dot or dot th ก็ได้นะฮะ dot th ก็ได้นะ
อ่าอ่า
ก็ก็ยังเป็นภาพนั้นอยู่ ก็มันจะมีลิงก์ต่อกันอยู่แล้วนะครับแล้วมันก็จะมี ไอ เอ Consensus ข้างล่างให้ลิงก์ด้วยนะครับ
ก็คือเราไปดูที่บทวิเคราะห์ใช่ไหมคะ
เอ่อ
ตรงหมวดบทบทบทวิเคราะห์หรือเปล่า
ไปดูหมวดบทวิเคราะห์เลยฮะ ใช่
อ่า
นะคลิกหมวดบทวิเคราะห์ก็ขึ้นมาได้เลย แล้วก็ search ชื่อหุ้นได้นะครับ ในนั้นก็จะมี ถ้าถ้าโบรกมีส่งให้เขาก็จะขึ้นให้นะครับ
ค่ะ นะคะ แต่ว่าตัวนี้ เอ เอส แอล ไม่ได้ cover นะคะ
ยังไม่ได้ cover ตัวนี้ฮะ
ค่ะได้ค่ะ
ยังไม่ได้ cover ตัวนี้ก็ครับ
ต้อง ค่ะ กราบขอบพระคุณพี่หวานมากๆเลย ติดตามพี่หวานเพิ่มเติมได้ทุกเช้าที่ เอ เอส แอล ใช่ไหมคะ
ที่จะมีทุกวันตอนเช้านะครับ เอ เอส แอล Facebook Live ประมาณ เก้าโมงสิบนาทีถึง เก้าโมงห้าสิบนาทีครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับคุณธนวันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณธวัชชัยอัศวพรไชยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
หรือว่าพี่หวานจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล ให้เกียรติกับเราเป็นประจำในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ ก็ตอบคำถามหุ้นรายตัวให้กับท่านด้วยนะคะ วิธีการหานะคะตัวของเอ่อ Fair Value นะคะ หมวยปักหมุดเอาไว้ให้แล้วง่ายๆนะคะ ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ settrade ดอท คอม แล้วมันก็จะมีตรงบทวิเคราะห์เนี่ยนะคะ ท่านพิมพ์ชื่อหุ้นแล้วมีระยะเวลาให้ท่าน search ท่านจะเลือกกี่เดือนก็ได้ หนึ่ง เดือน สอง เดือน เอ่อ หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือน หรือ หนึ่ง ปีหรือก็ได้นะคะ แล้วมันก็จะมีตัวบทวิเคราะห์ของแต่ละโบรกเนี่ยมา ซึ่งแต่ละโบรกเนี่ยก็จะมีราคา Fair Value ที่แตกต่างกัน แต่วิธีการเลือกที่อัปเดตที่สุดเนี่ยก็คือเลือกใกล้ที่สุดนะคะ อาจจะสัก สาม เดือนหรือ หนึ่ง เดือน เพราะว่าปัจจัยต่างๆที่ทำให้ตัวราคาของหุ้นเปลี่ยน Fair Value จากตัวพื้นฐานที่เปลี่ยนจากปัจจัยที่มาเร้าเนี่ยนะคะ จะมีการทบทวนบ่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ วิธีการทบทวนบ่อยๆที่ว่านี้ก็จะทำให้ตัวแฟร์มันอัปเดตตลอดนะคะ แล้วแต่ละโบรกเนี่ยให้ราคาแฟร์ไม่เท่ากันค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ความเชื่อมั่นของท่าน ท่านเชื่อโบรกไหนท่านก็เชื่อโบรกนั้น หรือถ้าจะให้ดีเนี่ยวิธีที่เหมาะสมที่สุดที่นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จหลายท่านทำก็คือเอามันทุกโบรกเนี่ยแหละค่ะมา หารค่าเฉลี่ยก็จะทราบราคาแฟร์ในตลาดแบบที่ consensus เฉลี่ย แต่ถามว่าราคาแฟร์จะหมายความว่าจะขึ้นไปถึงตามนั้นหรือไม่ มันไม่ได้เป็นการการันตีนะคะว่าจะขึ้นไปนะคะ แต่ว่าวิธีการหาก็หาแบบนี้เนี่ยแหละค่ะนะคะ ก็คำคลำกันไปในด้านของการลงทุน แล้วก็ต้องบอกว่าวิธีการดูบทวิเคราะห์อย่าลืมนะคะ อ่านให้ละเอียดแล้วก็ดูบ่อยๆ เพราะว่ามันเปลี่ยนบ่อยมากนะคะ บางทีเราก็อาจจะไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนราคาแฟร์ไปแล้ว ยิ่งสถานการณ์โควิดแบบนี้หรือมีปัจจัยอะไรใหม่ที่มันมาทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะมีการทบทวนตัวราคาแฟร์จากแต่ละโบรกนะคะ วิธีก็ไปดูที่ Settrade นั่นเองนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงช่วงบ่ายฝากติดตามตัวรายการนะคะ ซึ่งเป็นการเจาะลึกนะคะ เรื่องของการลงทุนในเพจของเรานะคะ ก็ติดตามได้ในช่วงบ่ายสามหรือวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง นะคะ สำหรับในวันนี้สวัสดีค่ะ